แม้หลายเสียงต่างยืนยันถึงความมันที่เคยเจอ
มันมาก
มันมากครับ สนุกมาก
สนุกมากครับผม
แต่ภาพเหล่านี้ยืนยันได้ชัดกว่า กรุ๊ปโออีเวนต์พร้อมแล้วที่จะเปิดประสบการณ์ความมันครั้งใหม่ให้องค์กรของคุณ ด้วย team building สุดฮิต กิจกรรมเกมสุดเฮล ปาร์ตี้สุดฮอต และพิธีกรสุดฮา รหัสความมัน 061-869-6555 โทรก่อนมันก่อน กรุ๊ปโออีเวนต์มันล้านเปอร์เซ็นต์
กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Z Answer ในช่วงของกรุ๊ปโอพบประชาชน 3 แมตช์สุดท้ายของทริปพาช่างมัน รอคุณผู้ชมอยู่แล้วไปชมกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับ พี่กับทีมงานที่จัดที่นี่นะครับ
ตั้งชัยครับผม
อ่ะกัปตันชัยแล้วกัน
กัปตันชัย
โอ้โหชื่อดีด้วยนะชัยด้วย
ชื่อพี่จิตรานะคะคุณเชิญค่ะ ชื่อเล่นตุ๊กที่จะวงเล็บอ้ำวงเล็บค่ะ
จากพานุวัฒน์นะครับจากศรีสะเกษ อยากให้เรียกกัปตันแจ็คสเปโร่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ยากกว่าอ้ำอีก เราจะมาปิดแมตช์แบบ finale กันเลยนะฮะและ
ใช่
วันนี้ไม่มีมือที่สามแล้ว
จ้า
เหลือแต่แดงกับน้ำเงินฮะ
มาเจอกันสองสีเพราะฉะนั้นงี้ พี่ตุ้ยได้มอบให้แล้วนะคะว่า
และจากนี้ไปฮะสีน้ำเงินจะอยู่ในความดูแลของกัปตัน อะไรครับเนี่ย
วิไลศักดิ์
กัปตันวิไลมีชื่อเล่นไหมครับ ชื่อแดง
ยอมแพ้เหรอวะ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่แน่ใจนะว่านี่คือบรรยากาศการ
อารมณ์เหมือนมารอรถด้วยกันน่ะ แล้วกำลังจะกลับคันเดียวกันน่ะ เออเฮ้ยมันยังไงวะไอ้ทิศ ในเรื่องมันยังไงเหล่าให้ฟังไม่เผื่อจะแหลม ยังไงมันยังไงไอ้สองคนนี้มันยังไง
ไหวแล้วมันร้ายแรงหรือมันอะไร วันนี้ขอมาให้มันสนุกกับเพื่อนๆ แค่นี้แหละค่ะ
สุดยอดนะคะ
เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยพอเวลาจบทริปอะเราจะขอเสียงเพื่อเรียกเหมือนขอพลังของทุกท่านนะฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้พลังที่พวกเราจะขอผมขอตอนนี้เลยได้ไหมฮะถ้าเกิดว่าชื่นชมในน้ำใจและสปิริตของเจ๊แมวขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ ไพวันค่ะ เอาชื่อเล่นชื่อเล่น เล่นนกค่ะ น้องนกนะคะ ชื่ออะไรคะ
โอเล่
โอเล่
โอ
โอเล่
้ ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เคยฟังสตรอเบอรี่โอเล่เม็ด
เบอรี่โอเล่เม็ดใหม่หวานชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆเอ๊ะเต้นด้วยเต้นด้วยโอเล่เต้นด้วยครับผม
ไม่เคยฟัง
ครับผม
เออเอาแข่งอะไรที่ก็เต้นจังเลย
ก็เล่นอยู่นั่นแหละอุ้ยสักยันด้วยเหรอ ลามมาถึงข้างหลังไอ้นี่เกินดีกว่า เชียร์พร้อมไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว ดูแลน้ำเงินนี่ดูแลน้ำเงินก่อน
พร้อมนะฮะ
จ้ะ
กัปตันอ้ำพร้อมไหมครับ
พูดชัดเจนชัดถ้อยชัดคำขนาดนี้
ว่าออก
โอ้
สู้ไหมครับ
สวัสดีแมว รบเนียนะจ๊ะ อินเตอร์
อินเตอร์นะ
เป็นภาษาเพื่อนบ้าน
พี่
ฮะ
ตุ้ยบอกแล้ว
ว่า
มาพาช่างมันนี่มาเอาภาษา
ภาษา ก็พเนียงก็พเนียง
คือสีน้ำเงินมาแล้วและจะแซงไปตลอดทางด้วยแต่เป็นภาษาเขมรว่า
ลังเซงตลอด
กูก็ไม่น่าถามเลย หาเรื่องจริงๆบางทีฟังก็เพลินนะ
ไม่ พูดแซงตลอดตลอด
แซงตลอดตลอดตลอด เก๊ะพืช
เฮ้ยเฮ้ยเขมรพูดไม่ยากเว้ยอ๋อถ้าแซงตลอดกับแซงแซงตลอดตลอดตลอด
เฮ้เฮ้เฮ้
เมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เฮ้ยเฮ้
รัก ไทย
เหมือน ไปข้างหน้าค่ะไปข้างหน้าค่ะเดี๋ยวก็เดินไปคืน ฮะ นก เร็วฮะ เดิมๆก็ลำบากอยู่แล้ว
It's Construct Productions. Hey.
เอาขอเหรียญ10จะเล่นกลฮะ
ขอเหรียญ10
เหรียญ10เหรียญ10
เหรียญ10
พี่ทำอะไรครับ ผม
หัก90 คะแนน
ครับผม
อ๋อเขาเหรียญ10วางตรงทางได้
มีอีกอย่างครับ
อีกอย่าง อะไรอะฮะ มันเป็นคือเมื่อกี้มันเขาเรียกว่าอะไรครับผม
ชูพลังปากห้อยครับผม ทีแรกก็อย่างเงี้ยครับ
ครับผม เฮ้ยเริ่มพิเศษ ห้อยได้อย่างเขาเปล่า ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเฮ้ยซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาขวา ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้าย ผู้ที่คว้า100 คะแนนได้แก่น้ำเงินไฟโฮ แล้วกลับมา
เริ่มจะมีเสียงข้างหน้านะคะ
ที่เชิญพี่สมใจมามอบให้สีน้ำเงินเพราะรู้ว่าเขาอยู่สีแดง เรามอบให้ครับ แดง สวยงามตามสภาพเศรษฐกิจนะคะ โอ้โหค่ะโอ้ย แหมหาได้แต่สายสบาย
แม้ ความมันนี่กินกันไม่ลงเลยทีเดียวสำหรับทริปที่ 7-9 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เชิญติดตามชมกันต่อในเบรกหน้า
แม้หลายเสียงต่างยืนยันถึงความมันที่เคยเจอ
มันมาก
มันมากครับ สนุกมาก
สนุกมากครับผม
แต่ภาพเหล่านี้ยืนยันได้ชัดกว่า กรุ๊ปโออีเวนต์พร้อมแล้วที่จะเปิดประสบการณ์ความมันครั้งใหม่ให้องค์กรของคุณ ด้วย team building สุดฮิต กิจกรรมเกมสุดเฮล ปาร์ตี้สุดฮอต และพิธีกรสุดฮา รหัสความมัน 061-869-6555 โทรก่อนมันก่อน กรุ๊ปโออีเวนต์มันล้านเปอร์เซ็นต์
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ความสนุกสนานของปาร์ตี้ชุดนอนแต่ละทริปจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลย
ไหนลองยิ้มหวานนะยิ้มหวาน หวานที่สุด หวาน เชื่อม รักไหม เฮ้ยเริ่มมาแล้ว
ดีใจมากที่ซื้อแบบผมมา
ได้แก่
เนื้อมาแล้ว เนื้อมาแล้วเท่าที่เห็นพี่เบิร์ดล่าสุดแกปกติกว่านี้นะครับ
ไม่ใช่พี่เบิร์ดคะตุ๊กแกกัดหัวนมแล้วค่ะ
ครับ ครับผม ไหนพี่เบิร์ดลองทักน้องๆแบบพี่เบิร์ดสิฮะ
เออเออเออ
เดี๋ยวก็จะอยู่เฉย ดูท่าเต้นนะฮะดูท่าเต้นนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ยินว่าเว้ย เฮียจะมาแข่งกับผมอ่ะ ชี้แค่ไอ้ชูนี่มั่วอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ คือนี่ก็อะไรกันด้วยอ่ะ 哎呦！เจ้าชายตะโกนขึ้นมาว่า ทนไม่ไหวแล้ว
เจ้าชายมีสีหน้าสดใสขึ้นอย่างมาก เจ้าหญิงจึงชวนเจ้าชายเต้น
ขอนิดนึง
จ้ะ
สีขาว
โอ้ย เฮ้ย
ก่อนอื่นก็ขอชมเชยครับกับ กรุ๊ปโอครับอีเวนต์นะครับที่จัดงานได้สุดยอดมาก เราเคยร่วมกันมาหลายๆครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นสุดยอดจริงๆครับ แล้วก็ ทุกคนครับทุกท่านครับวันนี้ครับ
ครับ
ผมเห็นแล้วศักยภาพทุกท่านมีทุกท่านเลยครับแสดงออกมาเต็มที่เลยครับแต่วันนี้ครับโชคเป็นของสีขาวครับเพราะความสามัคคีของเรา
ครับ ฮะ
ครับ
สุดยอด
ก็เป็นกิจกรรมที่ ฝากแนวคิดนะครับหลายๆอย่างนะครับว่าเรื่องบางเรื่องนะครับไม่สามารถที่จะ
ครับ
ชี้ตรงๆได้นะครับแล้วแต่ท่านใดที่เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับและวันนี้ก็ขอบคุณ
เออ จ้ะ ครับ
ค่ะ
มากๆครับสำหรับ TI ที่จัดทริปนี้ให้กับเราครับขอบคุณครับ
เน กัปตันชัยพูดเลย
สวัสดีครับผม
เสียงนิ่มชิบหายเลยว่ะผมสุดยอดนะเหมือนสิงเหมือนดีเจเลยครับ ครับผม
กัปตันชัยครับผมก็ เริ่มต้นเราศูนย์มาตลอด แต่วันนี้เราได้อยู่อันดับสองก็คือว่า ก็มีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับผมก็ว่าทริปนี้มันมากครับผมแล้วก็คือสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้หัวเราะผ่อนคลายจากที่เราเหนื่อยงานมากับที่เราทำมาเนี่ยครับผมก็ผมว่าสุดยอดครับผมขอบคุณครับผม
โอ้
ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับโอทูด้วยนะคะที่ว่าได้แชมป์
นี่
นี่ พูดถึงความสามัคคีก็สามัคคีทั้งสามสีนะคะ
จ้าจ้า
ไม่อยากให้มีวันพรุ่งนี้เลยอ่ะ
โอ้
ต้องจากกันแล้วไง
อ๋อ ก็ ปวีนาไงก็บอกให้โทรเรียก
มันไม่ใช่การแสดงความซาบซึ้งด้วยแหละ
ครับผม
มันเป็นกอดที่หื่นกาม
ครับผม มีเอาจมูกมาถูหูด้วย
ไม่พี่ตุ๊กเนี่ยเขาเป็นคนสนุกแล้วเขาชอบความสนุก
จ้ะจ้ะจ้ะ ครับผมนะฮะ ว่าไปเลยจ้ะเอาที่สบายใจ
พูดไม่ออกเลยนะคะพูดไม่ออกเลย
จ้ะ ครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ฮะ
ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยพี่อึ้งกับ
โอ้โหไม่เลยครับไม่เลยครับ
ทีมด้วยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะคะที่จัดทริปนี้ขึ้นมาเสียงสั่นมากเลยค่ะเพราะว่า ปลื้มมากไม่อยากมีวันพรุ่งนี้เลย ทุกคนนะคะ
โอ้ยเอามือลง นี่เขาชนะนี่คู่นี้แทบต้องเอาน้ำร้อนราดนะ ไม่แยกนะคู่นี้เขารักกัน
เขารักกันจริง
love scene ของแท้ฮะ ช่วยสักก่อน ตอนนี้เราใช้แดนเซอร์สับขาหลอกอยู่ฮะ แดนเซอร์สับขาหลอกอยู่เฮีย เฮีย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 
ลงเต็มฝ่ามืออีกครั้ง และละเลงใส่หน้าตัวเองอย่างเมามัน
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณตัวแทน
ครับผม
PNI ทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมการตั้งแต่ทริป1ถึงทริป5อาจจะมีสิ่งบางอย่าง
เก้า
ทริป1ถึงทริป9
จะต่ออีกสี่นะครับพี่
ไม่ต่อแล้ว
หนูไม่อยู่แล้วนะพี่นะ
ไม่ใช่4คือที่เชียงราย
อ๋อที่เชียงรายอ๋อตอนนี้ใจไปอยู่เชียงรายแล้วฮะ
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ทริป1ถึงทริป9นะคะ ก็แต่ละทริปนะคะต้องบอกว่า ก็วัด อะไรหลาย ๆ อย่างของแต่ละทริปเลยนะคะ บางทริปก็ราบรื่น บางทริปก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ แต่สิ่งที่เห็นจากในส่วนของตัวแทนพวกเรานะคะ หรือเพื่อนๆช่างก็คือว่า ทุกคนเนี่ยผ่าน ในไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคไม่ว่าอะไรต่าง ๆ นะคะ ก็คือผ่านได้ทั้งหมดนะคะ ก็ต้องถือว่าทีมทุกๆท่านเนี่ย ใจเด็ดจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ต้องเรียกว่าโหดนำฮาซะด้วยซ้ำไป
จบลงไปอย่างสวยงามกับพาช่างมัน at กระบี่ทั้ง 9 ทริป แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เทปหน้าเราจะพาไปมันกันต่อที่เชียงราย จะสนุกสนานกันแค่ไหน อย่าลืมติดตามกันให้ได้ วันศุกร์ต้นเดือนหน้านี้นะคะ
เฮ้ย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  จะสิงเสาอยู่แล้วไอ้บ้า อย่าไปแสดงออกขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วไอ้ไส้เลื่อนกำเริบแล้ว ครับผมใครยังอยู่ไหมครับยังอยู่นะครับผม